ตรังเปิดงานยุทธจักรอาหารอร่อย โดยการตัดเค้กก้อนโตนะคะ ให้ผู้มาเที่ยวงานได้ชิมความอร่อย และภายในงานนะคะ ยังมีเมนูความอร่อยอีกหลายอย่าง อย่างเช่นหมูย่างเมืองตรัง ข้าวหลามโอท็อป ผัดไทย และยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายนะคะ อย่างเช่นการประกวดปรุงอาหาร การประกวดทำขนมเค้ก การแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม โดยงานดังกล่าวนะคะ จัดขึ้นที่บริเวณหอนาฬิกา อำเภอเมืองตรัง โดยมีผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆ นำเมนูเด็ด เมนูดัง อาหารขึ้นชื่อของจังหวัดตรังนะคะ มาออกบูธกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังกว่า 200 บูธ
เหล้าหมูคงไม่ใช่ ไม่งั้นกระเพาะพลาดแน่นอน กระเพาะไม่มีเวลาทำงาน เรื่องนี้มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับในการทำอาหาร การกินก็เป็นศิลปะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และนี่คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่ของการเปิดงานตรังยุทธจักรอาหารอร่อย ที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และมีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับ
แล้ววันนี้นะคะ เค้กก้อนนี้เป็นเค้กที่จัดทำ
อยากจะเอาถือสิคะ ยิ้มสิคะ ได้หมดเลย สั่งได้หมดที่ตรังไม่แม่นะจ๊ะ
อันนั้นจะเป็นกล่อง 200 ค่ะพี่ ฝั่งนี้ 100 เดียวหมดเลย
เอาอะไรดีคะ แกงส้มหมูย่างกันเหรอ เอาไว้ เอาไว้ไหนคะ ยก ยก ตำหมูย่างผักกาดดองค่ะ
ไม่มีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
หมดร้อยเลยเหรอ พี่ถือ นี่เดี๋ยวผมโปรโมทให้ เดี๋ยวให้ดู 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 เออ เห็นไหม กองเชียร์
มีไก่ไม่ผิดเนาะ ไหนที่หน่วยไหนลูก ลงจันทร์กันก่อน ใช่ ใช่ ใช่